ก็สวัสดีกับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะ Xerxex นะครับวันนี้ผมนะจะมานำเสนอการเริ่มต้นนะฮะในการทำรายได้จาก YouTube นั่นเองนะฮะหรือเรียกกันง่ายๆว่าอ่าเราจะมาสอนคุณนะฮะทำรายได้จากอินเทอร์เน็ตนะไม่ใช่ว่าเป็นขายตรงนะฮะไม่ใช่นะวันนี้เราจะมาเริ่มนะฮะในการเริ่มต้นนะสิ่งใหม่ๆที่จะทำให้เรามีรายได้เสริมนะจากอินเทอร์เน็ตมากขึ้นนั่นเองนะฮะโดยต้องบอกก่อนเกริ่นก่อนนะฮะว่าจริงๆแล้วการทำรายได้จาก YouTube นั้นผมแนะนำให้เป็นอ่าเอาเอาไว้เป็นอาชีพเสริมละกันนะฮะแล้วพอเมื่อที่คุณมีรายได้ต่อเฉลี่ยต่อวันนั้นได้สักประมาณห้าร้อยนะคุณก็จะอยู่ตัวนะฮะแล้วก็คุณก็จะหันมาเริ่มทำ Channel ได้เป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้นนะฮะแต่ยังไงแล้ววันนี้ถ้าใครที่ทำไม่เป็นนะฮะวันนี้ผมจะสอนนะผมจะสอนไปเรื่อยๆนะฮะจนจะกระจ่างทั้งหมดเลยแหละนะครับวันนี้ผมจะไม่กักความรู้นะผมมีลมปราณอะไรผมจะปล่อยออกมาให้หมดในวันนี้นะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยผมคือใครนะผมคือ Xerxex นะฮะเดี๋ยวยังไงฝากกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดไลค์ Fanpage ผมด้วยนะฮะแล้ววันนี้นะเราจะมาเรียนรู้ใน อี พี นี้นะเราจะมาเรียนรู้การเริ่มต้นนะฮะและการเตรียมตัวกันนะส่วนอ่าอย่างแรกเลยนะฮะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Youtuber นะฮะในไทยนะ Youtuber ในไทยนะเขาก็บอกเรียนรู้นะฮะกับ Youtuber นะในไทยโอเคการเรียนรู้ Youtuber ในไทยนั้นนะฮะมีอยู่สามสายด้วยกันนะฮะพูดกันง่ายๆก็คือสายขาวสายดำสายเทานะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมไม่รู้ว่าใครบัญญัติเอาไว้แต่จริงๆแล้วมันก็ก็ถือว่าเปรียบเทียบได้ในระดับหนึ่งนะฮะเราจะมาพูดถึงอย่างแรกกันก่อนอย่างแรกคือสายขาวฮะสายขาวคืออะไรสายขาวคือสายที่เป็นอ่า create ผลงานทุกทุกอย่างของตัวเองนะฮะก็คือเป็นประเภทที่เรียกว่าอ่าทำเขาเรียกว่าอะไรทำวิดีโอออกมาเพื่อให้เป็นผลงานของตัวเองโดยเฉพาะนะจะไม่มีใครสามารถก๊อปคุณได้นั่นเองนะคุณจะไม่มีทางที่จะโดนแจ้งลิขสิทธิ์แน่นอนเพราะคุณเป็นคน create ขึ้นมาเองนะฮะต่อไปนะฮะคือสายสายดำนะสายดำคืออะไรนะสายดำคือสายที่เรียกง่ายๆว่าก๊อปวิดีโอชาวบ้านแล้วมา re-upload เลยโดยที่ไม่แก้ไขอะไรเลยทั้งนั้นนะฮะโดยสายนี้จะต้องบอกว่าเป็น dark side นิดนึงนะฮะก็คือผมก็ไม่รู้แหละก็คงไปก๊อปนะอ่าคลิปพิทิศนะฮะแล้วก็มาเผยแพร่ที่ประเทศไทยหรือมาเผยแพร่ที่ประเทศนอกโดยเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นนะฮะแล้วก็ใช้อ่าในส่วนของอ่า ad อ่าเขาเรียกว่าอะไร keyword นะฮะในการทำคลิปออกมาเพื่อที่ให้คน search เจอนั่นเองนะฮะอันนี้ผมจะไม่พูดถึงมากนะเพราะว่าสายดำกับสายเทาผมจะไม่แนะนำผมจะมาแนะนำจากสายขาวเท่านั้นนะเพราะว่าตัวผมเองนะฮะผมเดินสายขาวมาตลอดทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ผมเริ่มทำ YouTube มานะผมไม่เคยไปสายอื่นเลยนะฮะ โดยต่อไปนะที่เราจะบอกก็คือสายสีเทา นะสายเทาฮะ สายเทาคืออะไรสายเทาคือสายที่ต้องบอกว่า อ่าเป็นกึ่ง create นะแต่ว่าก็ยัง ยังไปก๊อป ไปก๊อปวิดีโอคนอื่นเข้ามาแต่ว่าเอามาดัดแปลงเป็นต้นฉบับของตัวเองนะฮะโดยสายนี้ก็จะใช้ create นิดๆหน่อยๆไม่มีอะไรมากแค่แค่เอาความเอาเขาเรียกว่าอะไรเขาเอา create เดิมนะเอาคีเอาเขาเรียกว่าอะไรความคิดสร้างสรรค์ของคลิปเก่าๆมาร้อยต่อเป็นความสร้างสรรค์ของตัวเองนะก็ยังถือว่าเป็นกึ่งๆขาวดำอยู่นะฮะแต่ยังไงผมก็จะไม่พูดถึงแล้วกันผมจะพูดถึงสายขาวนะคนที่ทำสายขาวคุณต้องมีความอดทนหน่อยฮะสายขาวไม่ใช่ว่าจะได้อ่าวิดีโอตัวหนึ่งมาง่ายๆในการทำนะผมบอกเลยว่าคุณต้องมีกำลังใจสูงแล้วก็มีเป้าหมายนะครับวันนี้ยังไงเราเราจะมาคุยกันเรื่องการกำหนดเป้าหมายการวางแนวทางของคุณโดยเฉพาะเลยนะเดี๋ยวยังไงกันเรื่องเรียนรู้กับยูทูบเบอร์ในไทยมีอยู่สามสายเท่านั้นอยู่ที่คุณเลือกฮะ แต่ถ้าผมแนะนำผมก็จะเลือกให้คุณเป็นสายขาวเพราะว่ามันเป็นสายที่รู้สึกว่าทำแล้วสบายใจยังไงก็ไม่โดนแบนนะ ส่วนต่อมาฮะนะสำหรับอ่ายูทูบเบอร์นะอายุไม่ใช่ยูทูบเบอร์ Youtube นะฮะทำรายได้ให้คุณได้อย่างไรนะต้องบอกก่อนว่า YouTube ฮะ การที่คุณดูเว็บอ่าเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่หรือคุณจะดูคลิปวิดีโอใน YouTube นะคุณจะเห็นแน่นอนอยู่แล้วว่ามันมีอ่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรโฆษณานะฮะการที่คุณเห็นโฆษณานั่นคือการที่คุณได้อ่าจ่ายเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน YouTube จ่ายเงินให้คุณดูให้คุณดูโฆษณาคือให้คุณสนใจนะว่างั้นแหละนะโดยที่คุณเริ่มต้นนะฮะคุณจะสามารถกำหนดค่าโฆษณาได้สามแบบเท่านั้นนะฮะ โดยสามแบบนี้นะก็คือจะมี Google เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะจะได้ไม่ ไม่งงกัน นะฮะโดยผมจะเอา Channel ผมนี่แหละเปิด นะรอสักครู่อินเทอร์เน็ตผมช้ามาก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น นะครับ ยังไงรอกันสักครู่หนึ่งนะยังไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรามาพูดกันก่อนนะว่ามีสี่รูปแบบโฆษณานะฮะโดยโฆษณาทั้งสี่แบบนั้นอ่าคุณถ้าเป็นคุณเป็นคนเริ่มต้นนะเป็นผู้เริ่มต้นแรกๆเลยหรือว่าเป็นพวกงมโข่งเลยนะคุณจะเห็นว่าคุณจะมีแค่โฆษณาโฆษณาสามรูปแบบเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเข้าไปที่สตูดิโอของผมนะเพื่อที่จะแนะนำให้คุณดูว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ อ่ะวันนี้ผมจะเข้าที่มีแนะนำแบรนด์ก่อนไม่เป็นไร นะมาดูที่การสร้างรายได้ฮะที่ผมบอกว่ามีสี่รูปแบบนะแต่ตอนนี้ผมมีแค่สามรูปแบบเนื่องจากผมยัง Subscribe น้อยอยู่นะฮะก็เลยมีแค่สามรูปแบบนะรูปแบบแรกฮะเป็นรูปแบบ Display นะคุณจะเห็นนะฮะว่ารูปแบบ Display คืออะไรรูปแบบ Display คือการโฆษณาที่อยู่ข้างๆวิดีโออ่าข้างๆวิดีโอของคุณนะฮะโดย ที่คุณจะสามารถเห็นแน่นอนอยู่แล้ว เป็นพื้นฐานในการที่คุณจะทำ Channel ต่อให้คุณนะฮะไม่กด มันก็จะขึ้นนะครับผม โฆษณาตัวที่สองคือโฆษณาแบบซ้อนทับ การโฆษณาแบบซ้อนทับคืออะไร คือซ้อนทับวิดีโอของเรานั่นเองนะ ในส่วนนี้แหละเขาเรียกว่าการซ้อนทับนะครับผม ส่วนวิดีโอแบบที่สาม คือวิดีโอที่เป็นแบบ skip ad นะ ก็คือวิดีโอแบบข้ามได้ฮะ พูดหรือเรียกกันง่ายๆ ก็คือวิดีโอที่เล่นเป็นอ่าที่เป็นวิดีโอของเราที่เล่น ไม่ใช่สิ ต้องอธิบายว่าเป็นวิดีโอโฆษณาที่เล่นทับบนอ่าวิดีโอของเรานั่นเองนะ แต่ว่าจะ skip ad ได้ไม่ skip ad ได้นั้น มันอยู่ที่เรานะฮะว่าเรามี Subscribe เยอะน้อยอ่ามากน้อยเท่าไหร่นะฮะ การที่เรากด skip ad ได้ก็จะเป็น rate ที่น้อยลงไปอีกก็ค่าโฆษณาก็จะจ่ายให้คุณน้อยลงไปอีกนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี Subscribe เกิน หมื่น เมื่อไหร่ฮะ คุณสามารถตั้งค่าโฆษณาให้มันเห็น ad โดยที่ไม่สามารถ กด skip ad ได้ด้วยนะ ก็จะทำให้คุณมี rate โฆษณาที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นทางที่ดีฮะคุณจำเป็นที่จะต้องอทำคอนเทนต์ให้คุณน่าสนใจนะ เพื่อที่ให้คนติดตามคุณมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยรูปโดยรูปแบบโฆษณาโค้ดที่สี่นะที่ผมบอกไปก็คือเป็นการโฆษณาแบบไม่ skip ad โอเคนะฮะ วันนี้ก็จะมาบอก ทุกอย่างเออไม่ใช่ทุกอย่างจะบอกการเริ่มต้นและการเตรียมตัวนะฮะ โดยรอบนี้ก็คือ การสร้างรายได้โฆษณานะฮะมีอยู่สี่รูปแบบนะอย่าลืมนะครับนะโดยขั้นต่อไปฮะที่ผมจะสอนคุณคือคุณต้องมี tool หรือโปรแกรมนะฮะต่างๆที่จำเป็นจะต้องใช้นะฮะโดยอย่างแรกเลยคือ อ่า tool นะ tool เติม s ด้วยนะฮะ tool tool อย่างแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ tool ในอ่าวิดีโอฮะ tool วิดีโอมีอะไร คุณมีอ่า tool วิดีโอนั้นก็คือ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ฮะ อย่างแรกเลย ถ้าคุณมีหรือคุณไม่มี แต่ผมจะบอกกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็คือกล้องกึ่งอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล้องที่พวกมืออาชีพเขาใช้กัน มันจะถ่ายวิดีโอได้ด้วยฮะ แน่นอนนะคุณสามารถสร้างสรรค์ create งานของคุณโดยการถ่ายวิดีโอของคุณได้นั่นเองนะคุณจะเอาไปทำเป็น blue screen หรืออ่า red screen หรือคุณจะไปอ่าทำวิวถ่ายทำอะไรก็แล้วแต่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ช่วยคุณได้ฮะ นะต่อไปที่จะเป็นอุปกรณ์ที่ดีเลยนะอีกอย่างหนึ่งก็คือ สมาร์ทโฟนหรือมือถือแล้วนั่นเองนะ มือถือฮะ นะมือถือของเรานั้นนะสามารถอัดเป็นรูปภาพเอ่อเป็นถ่ายเป็นรูปภาพหรืออัดวิดีโอก็ได้ฮะนะเพราะว่ายังไงแล้วซะมันก็เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้คุณมีผลงานนะมีมีชิ้นงานแน่นอนนะหนึ่งอันนะฮะโดย Tool Video แต่ผมต้องใช้ตัวบวกสินะผมต้องใช้ตัวบวก จะได้ไม่งงกันโอเค ต่อไปนะวิดีโอสามารถเกิดจากอะไรได้อีก กล้องฮะกล้องเว็บแคม นะ กล้องกล้องเขาเรียกว่าอะไรกล้องต่อคอมพิวเตอร์นะ จะได้ไม่งงกันนะฮะ โดยวิดีโอนั้นสามารถที่จะแน่นอนก็คือเป็นภาพเคลื่อนไหวนั่นแหละนะ ส่วนต่อไปฮะที่ผมจะมาแนะนำก็คือ sound ฮะ หรือเสียงนั่นเอง นะพิมพ์ภาษาไทยดีกว่านะฮะ เสียงมีอัดได้ตั้งแต่ไมโครโฟนนะ นะมันคงไม่ต้องมาบอกกันอยู่แล้วมั้งตรงนี้นะแต่ก็เผื่อคนไม่รู้แล้วกันนะ สองฮะคือมือถือคุณสามารถเอามือถือที่จะ อัดเสียงได้ฮะ นะสมาร์ทโฟนสมัยใหม่คุณสามารถที่จะอัดเสียงเป็นนักข่าวโดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องพกเทปนะไปสัมภาษณ์ใครอีกแล้วคุณแค่มีมือถือของคุณคุณก็สัมภาษณ์คนคนหนึ่งได้นะสร้างเป็นผลงานชิ้นหนึ่งเป็นข่าวชิ้นหนึ่งก็ได้นะฮะ โดยต่อไปที่ผมจะพูดก็คือ picture นะหรือภาพนั่นแหละนะ ภาพ ภาพถ่ายอ่ะจะได้ไม่งง นะภาพถ่ายมีอะไรบ้างที่คุณถ่ายได้แน่นอนนะ ดี เอส แอล อาร์ เป็นแบบดีเลยนะภาพถ่ายมือถือนะได้เยอะแยะฮะกล้อง จริงๆมันก็เหมือนกับวิดีโอนั่นแหละนะฮะ นะ กล้องต่อคอมพิวเตอร์ <coughs> อะไรอีกนะผมขออนุญาตขยายใหญ่หน่อย โอเคนะฮะ โดยต่อไปนะฮะ ที่ผมจะบอกนะเป็นสิ่งที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะพิเศษหน่อย นะก็คือ tool ที่พิเศษหน่อยก็คือ ตัวโปรแกรมฮะ อ่ะผมต้องขอตั้งชื่อเป็นพิเศษตัวโปรแกรมที่คุณจะใช้จัดการทุกอย่างในสาม สามขั้นต้นที่ผมบอกมานะฮะ ก็จะมีโปรแกรมจัดการรูปภาพวิดีโอโปรแกรมตัดต่อทั้งหลายนะที่คุณจะต้องใช้ให้เป็นนะใช้ให้คุณต้องใช้ให้เป็นแน่นอนนะถ้าคุณใช้ไม่เป็นนี่คือคุณก็ สร้างสรรค์ผลงานไม่ได้นะแน่นอน โดยโปรแกรมแรกที่ผมจะแนะนำฮะ ขออนุญาตใช้ฟังก์ชันนิดนึงนะโดยโปรแกรมแรกที่ผมจะแนะนำคือ Vegas Pro ฮะตัวนี้เจ้าตัวนี้ นี่ นะ Vegas Pro ตัวนี้ผมจะใช้ค่อนข้างบ่อยเพราะว่าผมจะเป็นคนที่ตัดต่อนะจริงๆผมก็ใช้จะใช้ Premiere Pro ด้วยแต่ว่าเครื่องนี้มันไม่มีฮะผมก็เลยใช้ Sony Vegas Pro นะรุ่นที่ผมใช้คือรุ่น สิบสาม นะฮะแล้วก็เป็น หกสิบสี่ บิตนั่นเอง นะฮะต่อไปที่คุณจะต้องมีในการแคสสายนี้ก็คือพวกส่วนใหญ่จะเป็นพวกสายเกมนะที่ใช้นะเป็นโปรแกรมอัดภาพหน้าจอฮะผมจะใช้สองตัวนี้เท่านั้น นะ ก็คือโปรแกรม Action กับ Bandicam นะจริงๆจะมี Fraps มีอะไรให้คุณใช้ด้วยนะคุณก็ไปหาโหลดเอาได้เป็น license นะของผมของผมก็นะบอกไม่ได้เป็น license หรือเปล่านะก็รู้ๆกันอยู่นะครับก็ ตัว Action กับ Bandicam นั้นเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ทำให้เราสร้างสรรค์ผลงานบนคอมพิวเตอร์ของเราได้นะเพราะฉะนั้นจงมีไว้เถอะครับมันช่วยคุณได้เยอะแน่นอนนะโปรแกรมต่อไปที่คุณจะใช้เรื่องเกี่ยวกับการตัดต่อเสียง จริงๆแล้วผมจะใช้ในส่วนของ Vegas Pro เลยนะฮะผมจะใช้ตัวเดียวกันผมจะไม่มีมาแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเสียงแยกเสียงน้อยเสียงอะไรผมผมไม่มีนะผมจะมีแค่สามโปรแกรมนี้นะอ่ะผมให้อีกโปรแกรมหนึ่งแล้วกันในการที่จะ อ่าเขาเรียกว่า ใช้ ใช้เพื่อ ดูดไฟล์หรือดูดอะไรจริงๆแล้วนี่ฮะ YouTube Downloader จริงๆมันเป็นโปรแกรมที่สามารถดาวน์โหลดคลิปจาก YouTube มาได้นะฮะแต่ว่าคุณมันไม่ใช่แค่การดาวน์โหลดคลิปจาก YouTube นะฮะ คุณเห็นไหมว่ามันสามารถ cover ได้ นี่ คุณสามารถที่จะแปลงไฟล์วิดีโอเป็นไฟล์ที่มันต้องการได้ฮะ นี่ฮะเป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้ นะเป็น เอ วี ไอ ก็ได้นะ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นโปรแกรมดูดและโปรแกรมแปลงในตัวเพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปหา Factory อะไรก็แล้วแต่ที่มาแปลงไฟล์คุณไม่ต้องฮะ YouTube Downloader เลยฮะ ยู ที ดี Video Downloader ตัวนี้นะฮะมีครบหมดจริงๆนะคุณไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วแล้วคุณสามารถที่จะตัด นะเนี่ยคัดตั้งแต่เริ่มต้นเวลาเท่าไหร่นะ end เวลาเท่าไหร่นะคุณสามารถใส่แล้วกด cover วิดีโอออกมาปุ๊บคุณได้งานเลยฮะ ส่วนใหญ่ที่ผมจะดูดก็คือประเภทอ่าวิดีโอที่เป็นเสียงของมันด้วยนะผมต้องการเสียงเสียงนี้ฮะผมก็เลยจะดูดวิดีโอมาแล้วก็ cover มาเป็นเสียงนะส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้อย่างนี้มากกว่า ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยไปแตะต้องสายเทาสายดำนะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดกันนะยังไงก็ให้ดูฮะสี่โปรแกรมนี้ฮะหน้าตาแบบนี้ฮะ นะที่ผมใช้เป็นประจำนะส่วนคำถามว่า Action กับ Bandicam มันก็เหมือนกันนะพี่นะจริงๆแล้วใช่ฮะโดยพื้นฐานการทำงานมันเหมือนกันเหมือนกันเลยแหละฮะนะแต่ผมต้องบอกว่า Bandicam นั้นผมมีความเชื่อว่า เมื่อเข้าไปใน In Game ฮะ Bandicam สามารถที่จะอัดได้ดีกว่า นะไม่รู้เป็นเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะส่วนใครที่เชื่อว่า Action ดีกว่าก็ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรนะเพราะว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ ส่วนที่สามพูดกันไปแล้วในส่วนของเรื่อง True ใช่ไหม ต่อไปฮะ คือการเริ่มต้นนะการเริ่มต้นนะ แน่นอน คุณจะต้องมีฮะ Gmail คุณจะต้องมี Gmail แน่นอนนะขออนุญาตใช้อ่า ไอ อี แล้วกันนะเพราะมันไม่ได้ผูก อะไรกับบัญชีผมเท่าไหร่นะ นี่ฮะ คุณมี Gmail นะคุณจะสามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะที่เกี่ยวกับ Google นั่นเองนะฮะ Google มีอะไรบ้างก็มี Gmail มี YouTube นะมีอะไรอีกมี YouTube Analytics นะฮะมี YouTube เอ่อมี Google Analytics นะขออภัยมี Google Analytics ที่คุณสามารถใช้ได้นะมี Google Drive มีโออีกเยอะแยะมากมาย Google Map Google Play โอ Google Plus โอ้เพียบนะถือว่าอันเดียวครบเครื่องคุณจงมีไว้เถอะครับนะส่วนใครที่ยังไม่มีก็สร้างซะนี่ฮะโดยการกดคลิกไปที่สร้างบัญชีนะโดยที่ผมจะไม่สอนฮะว่า กดสร้างอะไรยังไงคือมันเป็นภาษาไทยคุณสามารถที่จะทำมันได้อยู่แล้วนะเอาเป็นว่าตอนนี้นะคุณมีแค่ Gmail ฮะ คุณก็จะสามารถเริ่มต้นได้นั่นเอง นะต่อไปฮะ ผมขออนุญาตปิดนะ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญที่สุดของ อี พี นี้นะ นั่นก็คือ การวางเป้าหมายฮะ นะ ต้องบอกก่อนว่าการวางเป้าหมายนั้น มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะสำหรับสายขาวนะ โดยผม โดยผมนั่นเองนะครับ มีความส่วนตัวก็คือ อ่า ผมเป็นประเภทที่สามารถรู้เบื้องต้นในทุกๆเรื่องได้ แต่ผมไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรที่มันลึกได้นะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมทำได้ผมก็จะจับมาเป็นคอนเทนต์เลยนะ โดย อ่า เอาคอนเทนต์ของผมก่อนละกัน ผมเป็นประเภทสายเกมเมอร์นะ เป็นเกมเมอร์ก็คือจะ อ่า cast เกี่ยวกับเกมหรือไม่ก็อะไรสักอย่าง แต่ผมเป็นคนพัฒนา mod translation นะ ก็คือเป็นพวกแปลภาษาด้วยนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำ mod แปล แปลจากเกมภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยนะ แล้วก็มาให้คนได้เล่นกันแจกจ่ายคนได้เล่นกันเป็นภาษาไทยนะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่เห็นเกมในยุคนี้เป็นภาษาไทยอีกแล้ว นอกจากเสียว่าคุณจะมี mod นั่นเองนะ ผมก็คือคนที่ทำ mod ภาษาไทยนะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe อ่า ของ Channel Xerxex นะ ก็ไปกดได้นะ ใครที่อยากลองเล่นเกมภาษาไทยนะ Skyrim นะ หรือว่า อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไร เกมอะไรนะ Watch Watch อ่า ใช่ป่ะ สักอย่าง อ่า เอา Wasteland นะ Wasteland สอง นะ ซึ่งผมเริ่มแปลเป็นภาษาไทยแล้ว ไป ไปได้ค่อนข้างเยอะนะ ขอ ขอโม้นิดนึง <laughs> นะ ต่อไป ผมจะบอกการวางเป้าหมาย การวางเป้าหมายนะฮะ ของคนเราคุณต้องกำหนดแนวทางของตัวเองก่อน อย่างเช่นผมเป็นเกมเมอร์ฮะ สายเกมฮะ ต้องเรียกว่าสายเกม นะ คุณก็จะต้อง cast เกมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณชอบนะ สายอะไร สายท่องเที่ยวฮะ อืม ท่องเที่ยว สาย สายท่องเที่ยว โอ้ ผมตกภาษา ภาษาไทยละ อ่ะ สายท่องเที่ยวฮะ สายท่องเที่ยวคุณมีอะไรต้องเยอะแยะที่คุณให้คุณได้ create นะ คุณยังมีกล้องอย่าลืมนะครับ ว่าคุณมีกล้องโดรนนะ คุณจะ อ่า คุณจะซื้อโดรนมาถ่ายภาพแล้วก็ทำเป็นวิดีโอใส่ sound เล็กๆน้อยๆ เพื่อให้มันเกิดความ Amazing นะ คุณก็ทำเลยฮะ นั่นคือการกำหนดแนวทางของคุณนะ มันมีเยอะแยะมากมายฮะ สายท่องเที่ยวสายเกมสายอาหารนะ นะ ผมที่ที่ผมนึกออกก็ เยอะฮะ สายอะไรอีก สายความรู้ฮะ ตอนที่เหมือนที่ผมกำลังถ่ายทอดเนี่ย นะ คุณสามารถที่จะกำหนดตัวเองได้เลยนะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไป อ่า เลียนแบบใครนะ แต่ถ้าคุณมีคนเป็นคนครีเอทีฟหน่อยนะ ผมจะแนะนำก็คือเหมือนคล้ายๆกับพวก วี อาร์ Soul นะ ก็คือเป็นพวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ รายการนะ เป็นรายการที่มีคอนเซปต์นะ มีการเขียนบท มีการเขียนสคริปต์ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำงานหนักขึ้นไปอีกนะฮะ ในการที่คุณจะทำรายการรายการหนึ่ง แต่คุณอย่าลืมนะฮะ ถ้ามันฮิตเมื่อไหร่ คุณจะเป็นสายขาวที่สบายที่สุดที่คุณจะไม่ต้องไป อ่า ไปกลัวการ อ่าไปกลัวค่า C ซี ที ซี นะคุณแค่มีอ่ะอ่ะอ่ะเรื่องค่าเดี๋ยวไว้ก่อนนะผมจะชักจะโม้กันไปละนะเรื่องค่าต่างๆเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในคลิป อี พี สองนะให้คุณได้รู้และคุณต้องจำนะคุณจะต้องเจอแน่ๆกับศัพท์พวกนี้นะผมจะสอนคุณหมดว่าค่าตัวนี้แปลว่าอะไรค่าตัวนี้แปลว่าอะไรนะหลายๆคนยังไม่รู้เลยนะว่าค่าตัวนี้มันแปลว่าอะไรทำอ่าทำ YouTube มาอาจจะ สามสี่ เดือนพี่แม่ง เอ่อรายได้ไม่ขึ้นเลยไม่กระเตื้องเลยไม่รู้จะทำยังไงนี่แหละครับมันอยู่ที่การวางแผนและการวางเป้าหมายนะคุณจะต้องวางเป้าหมายให้ได้ก่อนนะฮะ โอเคหมดกันไปแล้วกับการวางเป้าหมายอย่างแรกคือคุณต้องกำหนดเป้าหมายนะคุณต้องกำหนดแนวทางนะอันนี้คือแนวทางของคุณนะ การกำหนด แนวทาง นะคุณต้องกำหนดนะว่าคุณจะไปทางไหนไปสายไหนสายอะไร นะก็เหมือนคุณไปขึ้นรถเมล์สายหนึ่งแล้วคุณไม่รู้คุณจะไปคุณรู้ว่าคุณจะไปจตุจักรแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะไปสายยังไงนะคุณต้องกำหนดทางของคุณเองนะฮะ ต่อไป สิ่งที่คุณต้องทำคือ เรียนรู้พฤติกรรมฮะ นะคุณต้องเรียนรู้พฤติกรรมนะ ของคนดู คุณเห็นแล้วฮะคุณเห็นตัวอย่างคลิปของคนอื่นนะที่กดไลค์กด Subscribe กันเป็น สี่แสน ห้าแสน เป็นล้านเฮ้ยทำไมมันถึงได้อย่างนั้นนะ Channel คนไทยยังมีอีกหลายหลายคนที่ทำ Subscribe ได้เป็นล้านก็มีนะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไปแล้วนะอย่างเช่นคุณอะไรสักคนหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ได้ละที่ไปลง YouTube อ่าที่ไปลงอ่า ในพันทิปนะเขาก็เป็นสาย cover ผมก็ติดตามเขามาตั้งแต่แรกๆแล้วนะจนตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดีกันไปกับสายขาวนะซึ่งเป็นสาย cover cover เพลงอ่ารายการเพลงนะเราได้อีกแล้วนะ เราได้ create มาเรื่อยๆฮะเพลงนะ cover เพลง นะ การที่จะ cover เพลงคุณก็ต้องดูลิขสิทธิ์ของเขาด้วยนะฮะเดี๋ยวพูดเดี๋ยวเรื่องลิขสิทธิ์เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทอดกันใน อี พี หลังนะเอา อี พี นี้ให้จบก่อนนะวันนี้ผมจะมาแฉจนหมดเปลือกกันแหละ นะ การเรียนรู้พฤติกรรมของคนดูฮะการเรียนรู้พฤติกรรมของคนดูคืออะไรการเรียนรู้พฤติกรรมของคนดูคือเมื่อคุณอัปโหลดคลิปหรือคุณเห็นแนวทางว่าเฮ้ย มันมีความเป็นไปได้ที่คนจะสนใจเหมือนเรา นั่นคือการเรียนรู้พฤติกรรมของคนดูฮะอย่างเช่นผมนะผมเป็นคนที่เล่นเกมผมก็ดูฮะ ใครชอบเล่นเกมแบบผมบ้าง เพียบเลยนะเพราะฉะนั้นผมมี target ผมมี ซี ซี ยู ที่แน่นอนนะ ซี ซี ยู คืออะไร ซี ซี ยู คือจำนวนคนที่สนใจนะผมเรียกอย่างนี้แล้วกันคุณจะได้ไม่งงนะเฮ้ยผมเห็น ซี ซี ยู ของสายเกมผมเห็น ซี ซี ยู ของสายท่องเที่ยวผมเห็น ซี ซี ยู ของสายอาหารและผมเห็น ซี ซี ยู ของสาย cover เฮ้ยผมก็เอามาชั่งน้ำหนักว่าผมมีความถนัดทางด้านไหนมากกว่ากันและผมจะไปทางไหนได้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเลือกฮะ คุณจะต้องเรียนรู้พฤติกรรมของคนดูเยอะแยะมากมายนะไม่ใช่ว่าคุณอยากรู้ว่าเฮ้ย ผมอยากทำอันเนี้ย ผมอยากทำการแต่งมอเตอร์ไซค์ ใช่ครับ คุณแต่งได้ครับ คุณทำออกมาได้ แต่คนที่สนใจเรื่องการแต่ง มันก็มีน้อยถูกไหม เพราะฉะนั้น ซี ซี ยู ระหว่าง หนึ่งแสน กับ หนึ่งหมื่น เนี่ย มันต่างกันนะครับ มันต่างกันเป็นเกือบสิบเท่า เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจตรงนี้ ว่าคุณจะไปทางไหน คุณจะกำหนดแนวทางยังไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ มัน มันดีนะในการจะ create มา แต่ผมไม่แนะนำให้เป็น เอาเป็นแนวทางหลักๆนะ คุณจะทำเป็นแบบ เฮ้ย E อี พี Special การต่อประกอบรถยนต์ ประกอบรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย อย่างเงี้ยคุณได้นะ คุณก็ต้องจำไปใช้นะฮะ ต่อมาการเรียนรู้พฤติกรรมผมอยากให้คุณแบ่งออกเป็นสองอย่างนะ ก็คือ การเรียนรู้พฤติกรรมก่อนนะ ก่อนลงวิดีโอฮะ การเรียนรู้พฤติกรรมก่อนก่อนลงวิดีโอคืออะไร คือคุณต้องดูแนวทางฮะ อย่างที่ผมพูดไปข้างต้นคือคุณต้องรู้ว่าจำนวน ซี ซี ยู ที่ความต้องการที่คนจะดูอ่ะ มันเยอะมันน้อยขนาดไหน เช่นถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าเฮ้ย มันเยอะ คุณจะทำนะ คุณก็เหมือนแบบ demand supply นะคุณนะฮะ ก็คือความต้องการมันสูง แต่ว่าคนทำมันน้อย คุณก็ทำมันซะ แล้วก็แล้วตอนนั้นถึงถึงตอนนั้นคุณจะได้รับยอดวิวที่คุณเป็นเป็นสิ่งที่คุณน่าจะพอใจนะฮะ อย่างน้อยๆก็ต้องมีหมื่นต้นๆนะ อย่างที่สองฮะ ก็คือหลังปล่อยคลิปฮะ นะหลังหลังปล่อยวิดีโอนะ ผมต้องใช้คำนี้ดีกว่า การสังเกตพฤติกรรมของคนดูหลังปล่อยวิดีโอนั้นเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า report นะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องดูนะ มันจะมันจะเชื่อมกับอ่าผมแนะนำให้ใช้ Google อ่า Anal- อ่า Analytics นะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะมาสอนอีกทีหนึ่งสำหรับ Google Analytics กับ Google AdWords นะฮะ เพราะว่ายังไงคุณจะต้องใช้มันแน่นอนนะ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่สามารถลงลึกได้ เพราะมันเป็น อี พี แรกที่จะให้คุณรู้ว่าคุณควรเตรียมตัวอะไรนะฮะ การเรียนรู้พฤติกรรมหลังปล่อยวิดีโอนั้น คุณจะต้องดูฮะว่าคนดูที่คุณที่คุณถืออยู่เนี่ย ที่คุณ Subscribe หรือคนจะกด search เข้ามาดูปุ๊บ จะมีช่วงไหนนะ การปล่อยวิดีโอไม่ใช่คุณอยากจะปล่อยตีห้าก็ปล่อยนะฮะ อยากจะปล่อยตีสองคุณก็ปล่อยนะ ไม่ใช่จะปล่อยซะตอนเก้าโมงใครจะตื่นมาดูละฮะ นะ คุณต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย แต่ถ้าเกิดว่าคุณนะฮะทำวิดีโอที่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นระบบภาษาอังกฤษหรือภาษาที่คุณถนัดในภาษาอื่นๆที่ไม่ใช่ภาษาไทย คุณจะต้องปล่อยตามเวลาของเขานะฮะ เพราะฉะนั้น ผมแนะนำให้คุณนะ ต้องต้องเขาเรียกว่าอะไร มีความ active นิดนึง ถ้าคุณจะไปสายนอกนะฮะ สายนอกก็ดีนะ ผมบอกก่อนเลยสายนอกคือสายที่สามารถทำเงินได้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ามันจะมี trick อยู่นิดนึงนะ ให้คุณได้ search ได้คุณได้เข้าไปดู เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเรียนรู้จากผมวันนี้แหละนะ ผมจะปล่อยจนจนหมดเปลือกนะ ใครจะ ใครจะสอนและเก็บตังค์ผมก็ไม่สนแต่ผมสอนฟรีในวิดีโอผมนี่แหละนะยังไงก็อย่าโกรธกันนะครับสำหรับสายอื่นๆที่หาทางทำมาหากินทางนี้แต่ว่าผมอยากให้ คนเกิดความครีเอทีฟในการสร้างสรรค์ผลงานเป็นสายขาวมากขึ้นนะโดยที่ได้ความรู้จากผมไปพัฒนาตัวเองนะครับต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะ ผมก็มี Subscribe ต้นๆนะแค่พันต้นๆร้อยต้นๆนะผมก็มีหลาย Channel นะแต่ว่า Channel ทุก Channel ผมเป็นสายขาวหมดเพียงแต่ว่าผมแบ่งแยกเท่านั้นเองว่าเฮ้ย Channel นี้ไปทางไปทางนี้นะไปกำหนดไปทางนี้สายเกมนะ Channel นี้ไปทั้งหมดทางสายไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นพฤติกรรมที่คุณจะต้องเรียนรู้จากคน นะ สำหรับวันนี้ฮะก็คงจะวางพูดแค่นี้แหละเพราะว่ามันจะเกินครึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวคุณจะเบื่อซะก่อนนะเดี๋ยวยังไง อี พี ต่อๆไปผมจะ เจาะลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะวันนี้เราแค่มาเริ่มต้นนะฮะสำหรับใครที่นะยังไม่ได้ Subscribe ผมนะหรือยังไม่ได้กดไลค์ใน Fanpage ผมยังไงผมขอนะเป็นกำลังใจสักจึกสองจึกนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำมาเรื่อยๆเพื่อให้คุณได้เริ่ม ที่จะคิดและเป็นครีเอทีฟนะคุณจะเป็นครีเอทีฟของตัวเองคุณจะมีความคิดเป็นของตัวเองและคุณจะมี channel นะที่เป็นสายสีขาวของตัวเองนะยังไงผมต้องบอกก่อนว่าคุณต้องอดทนนะคนที่เดินสายสีขาวคุณต้องอดทนมากๆนะผมย้ำคำนี้จริงๆนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผม Xerxex นะฮะขอจบบรรยายไว้เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวยังไงเราจะมาพูดถึงอีกทีตอน อี พี ที่สองนะแต่ อี พี ที่สองจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะวันนี้ผมปล่อยตัว intro ไปก่อนเพื่อให้คุณได้ผมขอเช็คเรตติ้งก่อนละกันว่า จะมีคนสนใจมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าตอนแรกที่ผมเขียนตอนแรกที่ผมอ่าเขียนโพสต์ลงไปใน Facebook ผมก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะผมบอกก่อนเลยว่าผมก็อาจจะโดนเพ่งเล็งจากใครหรือเปล่านะแต่แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อที่จะให้คนได้รู้มากขึ้นนะเพื่อที่จะ มีทางไปอะพูดง่ายๆเลยเพราะบางคนทำ YouTube Channel มาไม่รู้ว่าตัวเองควรทำอะไรฮะ นะวันนี้คุณจะได้กำหนดแนวทางของตัวเองแล้วว่าคุณจะทำอะไรนะคุณคุณจะทำอะไรคุณเนี่ยตอนเนี้ย คุณไปคิดเลยนะฮะแล้วเดี๋ยว อี พี สอนปุ๊บผมจะมาเริ่มที่จะเข้าไปในเนื้อหาของ YouTube นะฮะแล้วก็ Google นะ AdSense แล้วก็ Google Analytics นะฮะเดี๋ยวจะมีสอน Google AdWords ด้วยเพื่อจะให้คุณได้สั่งซื้อโฆษณาจากทาง Google นะซึ่งผมก็ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ใช้แหละแต่ก็มีอีกหลายคนนะที่ต้องใช้นะยังไงผมก็จะพูดให้หมดหมดเปลือกแล้ววันเนี้ยผมจะใส่คุณให้เต็มที่เลยคุณจะได้มีความรู้เอาไปพัฒนา channel ของคุณนะสำหรับใครที่มีคำติชมอะไรคุณสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะผมผมไม่ซีเรียสนะผมยอมน้อมรับเลยฮะว่าอะไรที่ผิดอะไรที่ถูกนะผมเป็นคนตรงๆนะยังไงก็ติได้ชมได้ฮะนะยังไงก็ขอบคุณแล้วกันที่มาดูวิดีโอของผมยังไงวันนี้ฮะ Xerxex ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะฮะแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะใน Facebook นะฮะแล้วก็กด Subscribe ใน YouTube นะฮะแล้วก็นะวิดีโอตรงนี้นะฮะที่คุณเห็นอยู่นั้นเป็นการแสดง mod ภาษาไทยนะกับเกม Skyrim นั่นเองตอนนี้มันดำเนินมาถึง อี พี แปด แล้วนะครับยังไงก็อย่าลืมไปตามติดตามชมกันนะครับวันนี้ Xerxex ต้องขอลาไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ